ผัดกระเพราหมูสับใส่พริกสด ทำแบบไหนก็อร่อย ขึ้นชื่อว่าผัดกระเพราหมูสับ วันนี้ผมจะใส่ถั่วฝักยาวด้วยครับ อยากกินปรุงรสชาติใส่น้ำตาลลงไป ตามด้วยยายชู ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ แต่ผมชอบขาดไม่ได้ ตามด้วยซีอิ๊วขาว
ใส่น้ำมันหอยลงไปหนึ่งช้อน ผัดหมูเครื่องปรุงให้เข้ากัน
ใส่ถั่วลงไป ผมอยากกินใส่ถั่วนะครับ ผมทำกินเลย ผิดไหม ไม่ผิดครับ กระเพราหมูสับ ใส่ถั่ว ตามด้วยใบกะเพรากระเพราเยอะๆ ผมชอบกระเพราครับ กินเป็นยาครับ สมุนกระเพราเยอะแยะ นี่ครับ ว้าว น่ากินมาก
ไม่ใช่ นี่เหรอ อืม
เสร็จเรียบร้อย โอเค กระเพราหมูสับใส่ถั่วฝักยาว เรียบร้อยครับ มาทุกท่านทานด้วยกันครับ เรียบร้อยครับ ทำรับประทานได้เลยครับ